คิดถึงจึงมาดูไลฟ์ คิดถึงจึงมาไลฟ์เหมือนกันค่ะ กินข้าวกับอะไรคะทำไมผมยาวจัง กินกับสาหร่ายค่ะ เขาบอกว่าสาหร่ายจะทำให้ผมยาวเร็ว ขอวิ่งเล่นในใจได้ไหมคะ ได้เลย เราเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว <laughs> น้องป๊อปเรียนปีไหนแล้ว น้องป๊อปเรียนปีสามแล้วค่ะ อยากไปงานรับปริญญาน้องป๊อปมากๆ น้องป๊อปก็ <laughs> เฮ้ยทันเจว่าน้องป๊อปว่ะ <laughs> น้องป๊อปก็อยากให้ทุกคนมางานรับปริญญาเหมือนกันค่ะ แทนตัวเองว่าน้องป๊อป หรือไลฟ์นี้เราแทนตัวเองว่าน้องป๊อปทั้งไลฟ์เลยดีไหม เออสงสัยเหมือนกันนะ พวกแบบคนที่เป็นน้องอ่ะ น้องๆอ่ะ เวลาเราแทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ย รู้สึกแปลกๆปะ <laughs> จะแบบจะแทนตัวเองว่าอะไรดีให้ดูแบบ ให้ทุกคนสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้สึกได้ว่าเราพูดกับทุกคนอยู่ พี่น้องป๊อป หนูก็น่ารักดี <laughs> ดิฉัน ข้าพเจ้า ก็เสียงหน่อยค่ะพี่น้อง น้องป๊อปมาแรงสุดแล้วนะตอนนี้ ในหัวใจคุณพี่ใช่ไหมคะ